มรดกกรรมจากคุณแม่ หลายครอบครัวเมื่อคุณพ่อคุณแม่จากไป ท่านก็จะมอบมรดกทรัพย์สินเงินทองฝากไว้ให้ลูกหลาน แต่บางครอบครัว สิ่งที่มอบไว้ให้เป็นมรดกตกทอด กลับไม่ใช่ทรัพย์สินเงินทองหรือที่ดิน แต่กลับเป็นความตายและหายนะ เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับครอบครัวของคุณชบา เธอได้เรียบเรียงเรื่องราวนี้ส่งมาให้ช่องแถวนี้ผีดุได้อ่าน หลังจากที่เธอสึกออกมาจากการบวชชีพราหมณ์ เรื่องราวที่เกิดขึ้นมันเป็นเหตุการณ์บางอย่างที่เธอกับคุณแม่ต้องเผชิญ หลังจากที่ได้ไปพบกับคุณยายเมื่อปลายปี 2556 ชีวิตของเธอก็เปลี่ยนไป เธอเล่าว่าก่อนหน้านี้เธอเองไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าตัวเองจะมีญาติผู้ใหญ่อยู่ที่ต่างจังหวัด เพราะคุณแม่ไม่เคยพูดถึงหรือเล่าให้ฟังมาก่อน จนกระทั่ง1 เดือนก่อนที่คุณยายของเธอจะเสีย คุณแม่เล่าเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวของคุณแม่ให้เธอฟัง และบอกกับเธอว่า คุณแม่จะต้องเดินทางกลับไปบ้านที่ต่างจังหวัดเพื่อดูแลคุณยายที่กำลังป่วยหนัก ตอนนั้นเธอก็แปลกใจเพราะก่อนหน้านี้แม่ไม่เคยพูดถึงเรื่องนี้มาก่อน แม่ก็เลยเล่าให้เธอฟังว่า แม่หนีออกมาจากบ้านตั้งแต่สมัยเป็นสาวด้วยเหตุผลบางอย่าง ตอนที่แม่แต่งงานกับพ่อแรกๆก็เคยพาพ่อไปกราบคุณตากับคุณยายที่ต่างจังหวัด แต่คุณยายท่านไม่ยอมรับคุณยายประกาศตัดแม่ตัดลูกกับคุณแม่ของเธอ ต่อมาเมื่อเธอเกิดคุณแม่ก็เคยคิดว่าจะพาเธอไปกราบเท้าคุณยาย แต่พอแม่สอบถามไปยังป้าข้างบ้านก็ทราบว่าคุณตาเสียชีวิตแล้ว ส่วนคุณยายก็ย้ายไปอยู่ที่อื่นไม่ทราบเหมือนกันว่าอยู่ที่ไหน ต่อมาทางป้าข้างบ้านก็ส่งข่าวมาบอกแม่ว่าคุณยายย้ายกลับมาอยู่ที่เดิมแล้วแต่ท่านก็ยังไม่หายโกรธคุณแม่ และไม่ต้องการให้คุณแม่ไปหา จนกระทั่งเมื่อไม่นานมานี้ คุณแม่ฝันเห็นคุณยาย ในฝันคุณยายดูทรมานมากต้องอยู่เพียงลำพังไร้คนดูแล ซ้ำยังช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ และเมื่อแม่โทรไปสอบถามกับป้าข้างบ้านก็ทราบว่าคุณยายอยู่ในสภาพนั้นจริงๆ คุณแม่เลยตัดสินใจว่า จะกลับไปดูแลคุณยายในวาระสุดท้ายของชีวิต คุณชบาเธอคิดว่าไหนๆก็ไหนๆแล้ว ถ้าคุณแม่จะไปเธอเองก็อยากจะไปด้วยเพราะเธอก็อยากกราบคุณยาย รวมถึงขอขมา และขออโหสิกรรมจากคุณยาย แต่คุณแม่กลับบอกเธอว่าไม่อยากให้เธอไปพร้อมกับคุณแม่เพราะคุณแม่อยากขอไปดูสถานการณ์ก่อน หลังจากที่คุณแม่กลับไปที่บ้านคุณยายได้ราว2 สัปดาห์ เธอก็ทราบข่าวว่าคุณแม่เธอล้มป่วยถึงขั้นเข้าโรงพยาบาล ในขณะที่คุณยายกลับมีอาการดีขึ้น เมื่อทราบข่าวเช่นนั้น คุณชบาเธอก็เลยตัดสินใจเดินทางไปหาคุณแม่ แม้ว่าคุณแม่จะห้ามไว้ก็ตาม ด้วยความที่เธอไม่เคยไปบ้านคุณยายมาก่อน จึงไม่ทราบว่าบ้านคุณยายอยู่ตรงไหนของหมู่บ้าน เธอรู้เพียงพิกัดของชื่อหมู่บ้านเท่านั้น พอมาถึงเธอก็เที่ยวสอบถามหาบ้านคุณยายของเธอ แต่ก็ดูเหมือนว่าจะไม่มีใครทราบ อาจจะด้วยเพราะคุณยายของเธอย้ายไปอยู่ที่อื่นมาเป็นเวลานาน และเพิ่งจะย้ายกลับมา คนในหมู่บ้านถ้าไม่ใช่คนเฒ่าคนแก่จริงๆ จึงไม่รู้จัก หลังจากที่วนถามอยู่นาน แต่ไม่ทราบเรื่อง เธอจึงตัดสินใจไปวัด เพราะคิดว่าอย่างไรเสีย คุณยายของเธอก็จะต้องไปวัดบ้าง ตามวิสัยของผู้สูงวัย แต่เมื่อมาสอบถามที่วัดกลับไม่มีใครรู้จักอีก ในระหว่างนั้น คุณแม่ของเธอก็โทรเข้ามาพอดี เธอบอกกับแม่ของเธอว่า ตอนนี้เธอมาที่หมู่บ้านที่คุณยายอยู่ เพื่อสอบถามหาคุณยาย คุณแม่จึงบอกกับเธอว่าให้เธอมาหาแม่ที่โรงพยาบาลแทน เมื่อไปถึงโรงพยาบาลและได้พบกับคุณแม่ สภาพร่างกายของคุณแม่ในขณะนั้นทำให้เธอตกใจมากครับ เพราะคุณแม่ดูซูบผอมไปอย่างเห็นได้ชัด ทั้งยังมีอาการอ่อนเพลีย เธอจึงตัดสินใจว่าจะพาคุณแม่มารักษาตัวที่กรุงเทพ จากนั้นก็ทำเรื่องส่งตัวทันที ในครั้งนั้นจึงทำให้เธอยังไม่ได้พบกับคุณยาย เวลาผ่านมาได้1 เดือน คุณแม่ก็เริ่มมีอาการทรงตัว ดูสดชื่นและสดใสมากขึ้น และอยู่มาวันหนึ่ง คุณแม่ก็ได้รับการติดต่อจากป้าข้างบ้านอีกครั้ง เขาแจ้งมาว่าตอนนี้คุณยายล้มป่วยลงอีกแล้ว ซึ่งคราวนี้ดูท่าว่าจะหนักกว่าครั้งก่อน คุณยายเพ้อไม่ได้สติ ไม่กินและไม่ขับถ่าย คุณแม่จึงบอกว่าอยากจะไปดูแลคุณยาย ทั้งคุณชบาเห็นว่าตอนนี้คุณแม่ก็ดูมีอาการดีขึ้นมากแล้ว แต่ก็ยังไม่ได้แข็งแรงเหมือนก่อน เธอจึงเสนอว่า เดี๋ยวเธอจะไปอยู่ช่วยดูแลคุณยายกับคุณแม่ด้วย คุณแม่เธอก็เห็นสมควรตามนั้น จากนั้นทั้งคู่ก็เดินทางมายังที่บ้านของคุณยาย ในนาทีแรกที่รถจอดหน้าบ้าน คุณชบาเหลือบมองขึ้นไปบนบ้าน เห็นว่ามีร่างของหญิงชราคนหนึ่งยืนอยู่ที่หน้าต่าง หญิงชราคนนั้นชายตามองลงมาที่เธอกับคุณแม่ หากแต่แววตานั้นดูน่ากลัวอย่างบอกไม่ถูก จากนั้นก็ผลุบหายไปในบ้าน คุณชบาจึงถามคุณแม่ว่า สรุปแล้วคุณยายล้มหมอนนอนเสื่อจริงๆใช่ไหม คุณแม่ก็บอกว่าใช่ เธอเลยบอกคุณแม่ว่าเมื่อสักครู่นี้เธอเห็นผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ที่หน้าต่าง ไม่แน่ใจว่าใช่คุณยายหรือเปล่า คุณแม่บอกว่าไม่น่าจะเป็นไปได้ เพราะจากรูปที่คุณป้าข้างบ้านส่งมาให้คุณแม่ คุณยายอาการแย่มาก แล้วก็เปิดรูปในไลน์ให้คุณชบาดู พอคุณชบาเห็นภาพก็ตกใจ เพราะผู้หญิงคนที่เธอเห็นว่ายืนอยู่ที่หน้าต่างเมื่อสักครู่นี้ มีหน้าตาเหมือนกับคุณยายของเธอเลย เธอพยายามจะบอกคุณแม่ว่า เธอเห็นจริงๆ แต่คุณแม่ก็ตัดบทว่าถ้าไม่เชื่อก็ขึ้นไปดู จากนั้นคุณแม่ก็พาคุณชบาขึ้นไปหาคุณยายบนบ้าน เมื่อขึ้นมาถึงชั้นบน คุณชบาก็รู้สึกขนลุกแปลกๆ ซ้ำยังรู้สึกว่าบ้านของคุณยายดูอึมครึมน่ากลัวยังไงชอบกล คุณแม่พาคุณชบาเข้าไปหาคุณยายที่ด้านใน พร้อมทั้งบอกให้คุณชบากราบคุณยาย คุณชบาก็ทำตาม ในขณะที่คุณชบากำลังก้มกราบคุณยาย คุณชบาก็เห็นว่า คุณยายแกหรี่ตาขึ้นมามองคุณชบา แล้วแสยะยิ้ม เมื่อคุณแม่จับที่ตัวของคุณยาย เธอก็ยังเห็นได้ว่า มีกลุ่มควันสีดำๆลอยเข้าไปในตัวคุณแม่ ตอนนั้นเธอก็รู้สึกกลัว เธอมั่นใจว่าไม่ได้ตาฝาดอย่างแน่นอน หลังจากนั้นคุณแม่ก็บอกให้คุณชบาไปจัดหาที่นอน คุณชบาก็เดินออกมาจากบริเวณนั้น ในขณะที่กำลังจะเดินพ้นประตู คุณชบาก็มองกลับไปที่คุณแม่และคุณยายอีกครั้ง คราวนี้คุณชบาเห็นชัดเลยว่า มีเงาดำๆลุกขึ้นมาจากร่างที่นอนนิ่งของคุณยาย และมายืนอยู่ข้างหลังคุณแม่ ในขณะที่คุณแม่ไม่รู้ตัว คุณชบาตกใจมากและเผลออุทานเสียงดัง จนคุณแม่สะดุ้ง ทันใดนั้นเงาที่ยืนอยู่ด้านหลังคุณแม่ก็หายวับไป พอตกกลางคืน อยู่ๆเธอก็รู้สึกตัวขึ้นมากลางดึก ตอนนั้นเธอหันมาทางคุณแม่ที่นอนอยู่ข้างๆคุณยาย และเห็นว่าที่ตัวคุณแม่มีเงาของผู้หญิงนั่งคร่อมตัวไว้ ซึ่งภาพที่เห็นในเวลานั้น คนที่คร่อมตัวคุณแม่ก็คือคุณยาย เธอพยายามจะเรียกคุณแม่ แต่ก็ขยับตัวไม่ได้ ในขณะที่คุณแม่ก็นอนดิ้นกระสับกระส่ายอยู่ในอาการที่ทุรนทุราย จนกระทั่งผู้หญิงคนนั้นหันมามองคุณชบา เหมือนกับจะรู้ว่าคุณชบาเธอแอบมองอยู่ ด้วยความกลัว เธอก็เลยแสร้งหลับตาลง พอเธอลืมตาขึ้นมาอีกครั้ง ก็เห็นผู้หญิงคนนั้นเดินกลับมาที่ร่างของคุณยาย และนอนทับลงไปในร่างของคุณยาย คืนนั้นคุณชบาจึงได้แต่นอนข่มความกลัวไว้อย่างนั้น จนถึงเช้า พอเช้าวันต่อมา คุณชบาก็เห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่า คุณแม่มีท่าทางอ่อนเพลีย และหายใจเหนื่อยหอบเหมือนคนป่วย คุณชบาบอกว่าจะพาคุณแม่ไปหาหมอ แต่คุณแม่ปฏิเสธโดยให้เหตุผลว่าเป็นห่วงคุณยาย จากนั้นคุณแม่ก็บอกให้คุณชบาออกไปซื้อกับข้าวที่ตลาด พอออกมาข้างนอกเธอก็เลยถือโอกาสนี้หาข่าวที่เกี่ยวกับคุณยายของตัวเองแต่ก็ไม่มีใครทราบ กระทั่งอยู่ๆก็มีแม่เฒ่าคนหนึ่งเดินมามองหน้าเธอก่อนจะกวักมือเรียกให้เข้าไปหา พอเดินเข้าไปหาแม่เฒ่าก็พูดขึ้นมาว่า มันสิกินสูทั้งแม่ทั้งลูกเด้อ ครั้นไม่อยากตายให้กลับบ้านไปซะ พอได้ฟังแบบนั้นคุณชบาก็ตกใจครับเธอพยายามจะถามแม่เฒ่าต่อแต่แม่เฒ่าก็ไม่พูดอะไรอีกเลย จนคนแถวนั้นเดินเข้ามาบอกกับคุณชบาว่าแม่เฒ่าแกเป็นใบ้พูดไม่ได้หรอกคุณชบาจึงเดินออกมา แต่ก่อนจะกลับเธอก็กระซิบถามแม่เฒ่าว่า เธอต้องทำยังไงถึงจะช่วยแม่ได้ แม่เฒ่าก็ส่ายหน้าแล้วก็เดินหนีไป เมื่อคุณชบากลับมาถึงบ้านก็เจอว่าคุณแม่เป็นลมหมดสติอยู่ที่บันได คุณชบาเลยรีบพาคุณแม่ไปส่งโรงพยาบาลและอยู่เฝ้าคุณแม่ที่นั่น ตกกลางคืนคุณแม่ก็รู้สึกตัวได้สติ คุณแม่โวยวายว่าจะกลับบ้านเพราะเป็นห่วงคุณยายแต่คุณหมอไม่อนุญาตเนื่องจากคุณแม่ร่างกายอ่อนแอมาก คุณแม่เลยบอกให้คุณชบากลับไปเฝ้าคุณยายแทน ตอนนั้นคุณชบาก็ไม่อยากกลับไปที่บ้านแต่คุณแม่โวยวายไม่หยุดจนในที่สุดคุณชบาต้องทำตามที่ขอ และเมื่อกลับมาถึงบ้านสิ่งที่คุณชบาเห็นก็ทำเอาคุณชบาพูดไม่ออก เพราะเธอเห็นว่าคุณยายนั่งแกว่งขาอยู่ที่ใต้ถุนบ้าน พอขับรถเข้ามาจอดแสงไฟจากหน้ารถสาดเข้าไปที่ใต้ถุนบ้านเธอก็เห็นว่าคุณยายรีบเดินขึ้นบ้านไป ซึ่งลักษณะการเดินของคุณยายไม่ธรรมดาเลย นอกจากจะดูไม่เหมือนคนป่วยแล้ว คุณยายยังเคลื่อนไหวได้รวดเร็วมาก คุณชบานั่งชั่งใจอยู่บนรถพักหนึ่ง ก่อนจะตัดสินใจหยิบพระที่แขวนไว้หน้ารถห้อยคอลงไปด้วย จากนั้นเธอก็เดินขึ้นไปดูคุณยาย พอเธอเดินเข้าไปใกล้ๆคุณยายของเธอก็สะดุ้งทันที ซ้ำยังออกปากไล่ให้คุณชบาออกไปให้ห่างไม่ให้เข้ามาใกล้ตัวคุณยาย ในจังหวะนั้นคุณป้าข้างบ้านก็โผล่เข้ามาพอดี แกโวยวายใส่คุณชบาหาว่าคุณชบาจะทำร้ายคุณยาย พร้อมทั้งไล่ให้คุณชบาออกไปที่อื่น คุณชบาจึงต้องกลับออกมาหาคุณแม่ที่โรงพยาบาล เมื่อมาถึงเห็นว่าคุณแม่หลับอยู่เธอก็เอาสร้อยพระมาใส่คอคุณแม่ไว้ก่อนจะเดินมานอนหลับพักผ่อนที่โซฟาข้างๆพอตกดึกเธอก็รู้สึกอึดอัดหายใจไม่ออกคล้ายกับว่ามีใครมานั่งทับเธอจึงลืมตาขึ้นมามองก็พบว่าเป็นร่างของหญิงชราคนหนึ่ง แต่คราวนี้ไม่ใช่คุณยายของเธอนะครับ หญิงชราคนนั้นมีรูปร่างน่ากลัวมาก มันบีบคอคุณชบาแน่นและบอกให้คุณชบาเอาพระออกจากคอแม่ แต่คุณชบาบอกว่าไม่ ทั้งยังพยายามดิ้นสู้ คุณชบาเธอบอกว่า หญิงชราคนนั้นแรงเยอะมาก สู้กันอยู่พักใหญ่จนเธอกลิ้งตกจากโซฟา แล้วเธอก็เห็นว่า ร่างของผู้หญิงคนนั้นค่อยๆหายไป เช้าวันต่อมาคุณแม่ก็ยังไม่รู้สึกตัว คุณชบาเธอเลยไปที่วัดเพื่อนิมนต์พระไปที่บ้านของคุณยาย แต่พระท่านกลับบอกกับเธอว่าท่านไปไม่ได้ครับมันไม่ใช่กิจของท่านแต่ก็มอบสายสิญจน์ให้คุณชบามาพร้อมทั้งบอกให้คุณชบาเอาสายสิญจน์นี้ไปล้อมไว้ที่บ้านแทน คุณชบาเธอก็กลับมาที่บ้านตั้งใจว่าจะมาทำอย่างที่พระท่านแนะนำ แต่เธอก็เห็นว่าป้าข้างบ้านกำลังพยุงคุณแม่ของเธอกลับมาจากอีกทาง ตอนนั้นเธอโมโหมากที่คุณป้าข้างบ้านเข้ามาวุ่นวาย และเธอก็สังเกตเห็นได้ว่า สร้อยพระที่อยู่ที่คอของคุณแม่เธอหายไปแล้ว คุณแม่บอกกับเธอว่าให้กลับกรุงเทพไปและไม่ต้องมาที่นี่อีก จากนั้นก็เดินขึ้นบ้านไปโดยที่ไม่หันกลับมามองคุณชบาอีกเลย คุณชบาจึงตัดสินใจขับรถกลับมาตั้งหลักที่กรุงเทพก่อนเพื่อหาทางช่วยคุณแม่ ในระหว่างนั้นเธอได้โทรไปปรึกษาเพื่อนสนิทของเธอ จนเพื่อนเธอแนะนำว่าให้ลองไปพบกับอาจารย์ท่านหนึ่งเผื่อเขาจะช่วยได้ คุณชบาจึงรีบติดต่อไป แต่กว่าจะได้เข้าพบอาจารย์ท่านนั้นคุณแม่ก็ป่วยหนักมากจนคุณชบาต้องไปรับท่านกลับมา ซึ่งครั้งนั้นที่ไปคุณชบาเธอทะเลาะกับคุณป้าข้างบ้านยกใหญ่ เพราะแกไม่ยอมให้คุณชบาเอาตัวแม่กลับมา จนต้องแจ้งความให้ตำรวจเข้ามาไกล่เกลี่ย คุณป้าข้างบ้านถึงยอมหลีกทาง ก่อนจะกลับคุณชบาเธอก็เข้าไปกราบลาคุณยายและบอกกับคุณยายว่าเธอต้องพาแม่กลับไปรักษาตัวก่อน และเดี๋ยวเธอจะกลับมาดูแลคุณยายเอง ตอนนั้นคุณยายพยายามจะลืมตาขึ้นมาแต่ก็ทำได้เพียงริบหรี่ท่านกระพริบตาราวกับว่ารับรู้ก่อนที่จะมีน้ำตาไหลออกมา เมื่อพาตัวคุณแม่กลับมาที่กรุงเทพได้ไม่ถึง3 วัน คุณยายเธอก็เสียชีวิต คุณชบาจึงต้องกลับไปจัดการงานศพให้คุณยาย เมื่อจัดการงานศพของคุณยายเรียบร้อยแล้วคุณแม่เธอกลับมีอาการหนักขึ้นเรื่อยๆคุณชบาเองก็ไม่รู้ว่าจะต้องทำอย่างไร จึงพยายามติดต่อไปหาอาจารย์คนนั้นอีกครั้ง ซึ่งคราวนี้ก็ดูเหมือนจะโชคดีที่อาจารย์คนนั้นตอบรับและนัดพบกับคุณชบา เมื่อคุณชบาได้ไปพบกับอาจารย์คนนั้น ก็ได้ทราบเรื่องราวทั้งหมดจากเขา ซึ่งเรื่องนี้ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง อาจารย์บอกว่าสิ่งที่คุณแม่กำลังเผชิญอยู่นี้เป็นมรดกกรรมที่ได้รับมาจากคุณยายครับ วิญญาณร้ายได้เข้ามาอยู่ในร่างกายของคุณแม่ และกำลังกัดกินวิญญาณของท่าน ซึ่งถ้าวันหนึ่งคุณแม่จากไป มันก็จะย้ายมาอยู่ที่คุณชบาเช่นกัน และที่แย่กว่านั้นก็คือคุณยายของคุณชบาได้ให้คำสาบานกับวิญญาณร้ายตนนี้ว่าจะเลี้ยงดูมันจนกว่าจะหมดทายาท นั่นก็เท่ากับว่าถ้าคุณชบาแต่งงานและมีลูก ลูกของคุณชบาก็จะต้องรับสืบทอดต่อ ที่ก่อนหน้านี้ที่คุณแม่ตัดสินใจหนีออกจากบ้านมาก็เพราะเรื่องนี้ เนื่องจากคุณแม่เป็นลูกสาวคนเดียวของคุณยาย แต่เมื่อคุณแม่ได้ทราบข่าวว่าคุณยายต้องอยู่อย่างทุกข์ทรมาน ท่านจึงได้ตัดสินใจกลับมารับกรรมนี้ต่อจากคุณยาย เพื่อให้คุณยายได้หลุดพ้นจากบ่วงกรรม แต่ท่านไม่อยากให้สืบทอดมาถึงคุณชบา ท่านจึงพยายามไม่ให้คุณชบาไปพบกับคุณยาย แต่เมื่อวิญญาณร้ายมันรู้ว่าคุณยายมีหลานสาวอีกหนึ่งคน มันจึงดลใจให้คุณแม่พาคุณชบามาหาคุณยาย เพื่อที่มันจะได้แบ่งจิตหนึ่งไว้ที่คุณชบาด้วย และที่มันไม่ทำร้ายคุณชบาจนถึงแก่ความตายในคืนนั้น เพราะมันต้องอาศัยร่างของคุณชบาต่อ หลังจากที่คุณแม่ของคุณชบาเสียไปนั่นเอง สิ่งที่คุณชบาจะช่วยคุณแม่ได้นั่นก็คือ คุณชบาจะต้องบวชชีพราหมณ์จนกว่าคุณแม่จะสิ้นบุญ ตอนนั้นคุณชบาเธอก็คิดหนักครับ เพราะถ้าเธอบวชคุณแม่ก็จะไม่มีคนคอยอยู่ดูแล แต่ทางอาจารย์ก็ยืนยันว่าถ้าอยากหยุดวงจรกรรมในครั้งนี้ ก็มีเพียงหนทางเดียวเท่านั้น คุณชบาเธอจึงต้องตัดสินใจบวช ในวันที่เธอจะไปบวช เธอได้เข้าไปหาคุณแม่ที่โรงพยาบาล และบอกเรื่องนี้กับคุณแม่ พร้อมทั้งขออโหสิกรรมกับท่าน ตอนนั้นคุณแม่ของเธอไม่ได้สติ นอนนิ่งราวกับเป็นเจ้าหญิงนิทรา แต่เมื่อเธอก้มลงกราบท่าน เธอก็ได้ยินเสียงท่านพูดว่า ดีแล้วลูก ไม่ต้องห่วงแม่นะ และเมื่อสิ้นเสียงพูด เสียงของเครื่องวัดคลื่นหัวใจก็ร้องดังขึ้น บอกให้รู้ว่าหัวใจคุณแม่หยุดเต้นและจากไปอย่างสงบ จากนั้นคุณชบาเธอก็ได้ทำการบวชชีพราหมณ์เป็นเวลา5 ปีครับ ก่อนจะสึกออกมา และนำเรื่องราวนี้มาถ่ายทอดให้พวกเราฟัง แล้วคุณล่ะ เชื่อหรือไม่ว่า มรดกกรรมนั้นมีจริง ใครเคยพบเจอเรื่องสืบทอดผี มาเล่าสู่กันฟังได้นะครับ